อะไรไก่โส
เพลงนี้
ตะวันครับ
ที่บอกกินส้มตำกันแล้วมันนี่หนูก็เลยเอามา
ตะวัน
เฮ้ยชอบเพลงนี้เหรอลูกแหมหันหลังกลับเลย
และ
เฮ้ยชอบเพลงนี้ว่าตะวันอ่ะ
ตะวันกินข้าวก่อน
ตะวันไม่หันหน้าไปนู้นหรือเปล่า
มัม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 
เร็ว ตาลกลับไปะเนี่ย
ลองน้ำตา
กลับสิ
ปีหน้า เอ้ยไม่ใช่ปีหน้า เดือนหน้าชวนไปบึงกาฬเนี่ย
ไปทำอะไรบึงกาฬ
อ้าวเขามีทริปอยู่
เพลงนี้คือหันหลัง
ขึ้นเขา
เหมือนเราเคยไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังคนละที่
อ๋อนั้นสกลสิเนาะที่เราไปขึ้นเขาอันนั้นนะภู
คนละที่ ไอ้ใช่ชวนไอ้ตาลอยู่ไอ้ตาลบอกว่าพี่เดือนหน้า
อะไรอ่ะ
ปล่อยไหมปล่อยมันดู
แต่ก็ดีนะ เย็นเย็น
ก็ยังบอกว่าชวนไปอยู่
เสีย
พวกเราอะออกทริปกันดีกว่า ไปกันเอง
ไปไหน
ชอบเหรอลูกเพลงเนี้ยฮะเป็นนักร้องดีกว่า โตไปเป็นนักร้องไหมตะวัน
ร้องลูกทุ่งเลย
เป็นนักร้องดีกว่า
เพลงนี้คือนี่หันมองไม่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 กลับเลย